พายุหมุน อย่างลมกี่กิ่วเนี่ยเนาะ
ไม่รู้ว่าผมผมกรอกเป็นไอ้เนี่ยนะ
ช่างเขาจะไปสั่งของ อ่าก็คือเดี๋ยว
นี่เหรอนี่กระเบื้องนี่ก็ไปสองสามแผ่นสี่แผ่นห้าแผ่น โอ้ช่างย่อยมานี่บอกช่างใหญ่ที่คนหนึ่ง
อันนี้ขัดแคล้ว บ้านเดี๋ยวไป
มันมันเกาคนเราตกเลยเนี่ยตกหายแล้วครับเออไปถึงตกหายแล้ว
ที่ไปถนนนี่ไปนี่นะ
อืม ที่บ้านปึงอ่ะ
เสื้อผ้าอภรเนี่ยที่จากแล้วนี่บินเรื่องแบบนี้
อืม
เมื่อ ตะวานะครับก็ได้มีลมพายุนะครับได้ พัดเข้ามาในตำบลแม่ตาวก็ทำให้ พี่น้องในตำบลแม่ตาวได้รับผลกระทบในการเกิดลมพายุครั้งนี้ประมาณอยู่ เจ็ดหลังคาเรือนนะครับแล้วมีต้นไม้ โค่นทับเสาไฟฟ้านะครับโค่นทับสายไฟนะครับตอนเมื่อวานนี้ก็ได้ ให้กองบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลแม่ตาวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาและคณะผู้บริหารได้ร่วมกัน ช่วยกันเปิดเส้นทางจราจรทั้งสามจุดนะครับเสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อวานเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขอ ขอบคุณทางการไฟฟ้าอำเภอแม่สอดเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่มาช่วย ดับกระแสไฟฟ้าเมื่อเย็นเมื่อวานนะครับส่วน การให้ความช่วยเหลือนะครับก็ จะให้ทางกองบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ตอนนี้ได้ร่วมกับคณะผู้บริหาร ปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันออกตรวจสอบ ผลกระทบความเสียหายนะครับ เบื้องต้นก็จะได้ ช่วยเหลือ ในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมสร้างบ้านที่ได้รับผลกระทบบางส่วนนะครับ ถือว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังสำรวจหาผลกระทบอยู่นะครับ แล้วจะเร่งรีบ เร่งรีบนำการช่วยเหลือนะครับบรรเทาสาธารณภัยต่อไปครับ